สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับครูฝ้ายโอ้โหชุดพยายามจะ cover เป็นน้องนาน่านะคะวันนี้นะคะเพลงเขากำลังฮิตเลยเนาะโลมาไม่ใช่ปลาแล้วโลมาเป็นอะไรถูกใจครูชีวะมากเลยนะคะสำหรับคอนเทนต์นี้เพลงนี้เนาะเอาไปใช้เรียนใช้สอนได้เลยนะคะเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันว่าถ้าโลมาไม่ใช่ปลา
ถึงมีครีบและมีหางแต่มันก็ยังไม่ได้เป็นปลา
อ่าแล้วมันเป็นอะไรและที่สำคัญวันนี้แถมให้ความจริงสุดหื่นกามนะคะของโลมาอาจจะทำให้เรามองโลมาไม่เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปดูกัน
แต่ก็เหมือนน้ำที่มันไม่ใช่ปลาอยู่ดี
โลมาไม่ใช่ปลาแต่โลมาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหรือว่าแมมมอลนั่นเองมีการให้นมลูกนะคะแต่ไม่ได้มีเต้านมแบบของมนุษย์ โลมามีต่อมน้ำนมอยู่ตรงอวัยวะเพศมีกล้ามเนื้อรอบๆคอยบีบตัวให้หัวนมออกมาแล้วลูกก็สามารถดูดได้ระยะหย่านมถึงสองปี โลมาเวลาปกติเก็บอวัยวะเพศไว้ภายในตัวแต่เวลาใช้งานยาวถึงสิบสี่นิ้วแถมยังใช้จับสิ่งของได้ด้วยบางครั้งมีโลมาเคยใช้อวัยวะเพศไปพันขานักประดาน้ำด้วย โอ้ my god เนื่องจากโลมามีสมองที่ค่อนข้างเจริญมีพฤติกรรมการเล้าโลมเหมือนของมนุษย์เลยว้าว โลมามีรักร่วมเพศ เพศเมียจะชอบเอาท้องมาถูๆๆกัน เพศผู้จะมีการใช้อวัยวะสืบพันธุ์เพศชายสอดเข้าไปตรงรูทวารหนักหรือพยายามสอดเข้าไปทางรูจมูกเป็นไงกันบ้างคะความจริงสุดหื่นของปลาโลมาแต่จะบอกว่าโลมาเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่ความหื่นนะเขายังมีมุมน่ารักแสนรู้นะคะแล้วก็ฝึกได้ว่ากันว่าโลมาเนี่ยระดับของสมองเนี่ยพอๆกับชิมแปนซีเลยนะดังนั้นเราจึงเห็นการเอาโลมามาฝึกนะคะในสวนสัตว์ต่างๆทีนี้ใครมีความรักเป็นรูปแบบของโลมาไม่ใช่ปลา
ถึงมีครีบและมีหางแต่ก็ยังไม่ใช่ปลา
อ่าคอมเมนต์บอกครูฝ้ายด้วยนะคะรอคุยกับทุกคนอยู่นะวันนี้ไปแล้วเดี๋ยวต้องไปเป็นดาว TikTok กันแล้วบ๊ายบายอย่าลืมติดตาม TikTok ครูฝ้ายด้วยนะคะฝ้ายซ่ามาตุลีสิบสามติดตาม ไอ จี ด้วยนะ ไอ จี ครูฝ้าย dot official เจอกันค่ะบ๊ายบาย
โลมาก็คือโลมาแต่โลมาไม่ใช่ปลาไม่ใช่ปลานะจ๊ะ
君の君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する。
のモード噂の Dreaming が忘れ。